ผมคิดว่ากลัวเพื่อไทยจะถูกหลอกตีหัวเข้าบ้าน ท่านยังสบายกว่าพวกเราที่ยังหากินเช้าค่ำอยู่นะถ้าเอาท่านกลับมาแล้วมาแลกกับ ความเสียหายของพรรคมันไม่คุ้มอะ ผมเนี่ยสู้เพราะอะไร เพราะว่าผมรักประชาธิปไตยเพราะผมรักพรรคไทยรักไทยผมรักท่านทักษิณผมบอกว่าท่านทักษิณเนี่ยเปรียบเหมือนพ่อผมคนหนึ่งผมพูดกับเมียผมเลยนะ ผมพูดกับลูกผมเลยนะท่านทักษิณเนี่ยเปรียบเหมือนพ่อผมคนหนึ่ง
พอปีหกหกก็ยังเลือกเพื่อไทยสองใบเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
แม้ว่าจะมีก้าวไกลมาเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเหมือนกัน
ผมก็ไม่ผมก็ไม่คิด
ก็ยังเลือกเพื่อไทย
ก็ยึดเรื่องเพื่อไทย
พอรู้ว่าเพื่อไทยจะสลายขั้วข้ามไปจับกับคนที่เราเคยต่อสู้กับเขามา ความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกตอนแรกผมก็ยัง ยังห้าสิบห้าสิบ แต่พอผมมาดู ในทิศทางว่า ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นปรปักษ์กับพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วส่วนเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพรรคภูมิใจไทยทำลายพวกผม มาทำลายเรื่องระบบรถยนต์สาธารณะ ไปเอารถป้ายดำมารับจ้างร่วมนี่คือสิ่งที่ผมต่อต้านพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอดตั้งแต่ ภูมิใจไทยมาทำนโยบายให้แก๊ปถูกกฎหมาย ผมต่อต้านตั้งแต่หาเสียงแล้ว นะครับและทีนี้พอมารู้ว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทย มาจับขั้วเดียวกัน มันก็เกิดความสงสัยไงเคลือบแคลงของผม แล้วยังไงอ่ะ เกิดภูมิใจไทยมาแล้วมาเอากระทรวงคมนาคมทำให้เละเทะอีกล่ะ ผมก็เคลือบแคลงสงสัย
อันนี้จะเป็นปมในแง่ของเรื่องของนโยบาย
ในในนโยบายเนี่ยคือภูมิใจไทยเขาทำลายระบบสังคมอ่ะและสิ่งแวดล้อมอ่ะ
ถ้าเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติล่ะ
พรรคนั้นผมอันนี้ผมเรียนตรงๆนะคือพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีรวมไทยสร้างชาติ ตอนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยคือ
ปีหกสอง
เป็นของพลังประชารัฐ
ครับ
นะครับรวมไทยขึ้นมาทีหลัง นะเพราะฉะนั้นของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยถามว่าบางข้อ ท่านก็ดี นะครับบางข้อท่านก็ไม่ดีคือเรื่องของจิตใจของท่านบางครั้งท่านทำเหมือน เอาหูไปนาตาไปไล่ความเดือดร้อนของประชาชนฉันไม่ใส่ใจประมาณนั้นเรามองไหมเรามองแบบนั้นเรามีสิทธิ์คิดนะ แต่เราไม่ได้ไปทำกับเขาเนี่ยเรามีสิทธิ์คิดว่าเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่าเราก็เข้าไปทักท้วงเขา
ครับ
แม้กระทั่งทุกเรื่องที่ผมผมผมจะได้ข่าวติดติดข่าวตลอดผมต้องไปเอาแท็กซี่ปิดตรงทำเนียบปิดตรงกระทรวงคมนาคมปิดตรงโน้นปิดตรงนี้ปิดแบงค์ชุงแบงค์ชาติถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่า มันสถานการณ์มันแต่ละ ช่วงที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน นั่นคือช่วงหนึ่งที่ผมมองว่าการทำงานของพลเอกประยุทธ์มันไม่ราบรื่น และมันไม่เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเหมือนกับท่านทักษิณผมก็เลย ไปทนไม่ไหวก็ไปเวทีไทยไม่ทน
อืม
ก็เลยไปขึ้นเวทีไทยไม่ทน ก็ปราศัยเป็นแกนนำปราศัย ผมก็ดูเขาปราศัยมานานแล้วไงคราวนี้ผมก็มองว่าถึงเวลาที่เราต้องขึ้นเองแล้ว
เดี๋ยวไปขึ้นเอง อืม
นั่นคือสิ่งหนึ่ง
อันนี้อันนี้คุณคุณวรพลไล่เลียงที่มาที่ไปถึงความผูกพันตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาเป็นเพื่อไทยก็ยังเลือกจนวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นพอรักมากถึงเวลามันก็เลยผิดหวังมาก
ครับ เมื่อคิดตั้งแต่วันนั้นที่ผมพูดกับทางผู้ใหญ่แล้ว ผมก็ให้ข่าวไปหลายช่องเนี้ยผมคิดว่ากลัวเพื่อไทยจะถูกหลอกตีหัวเข้าบ้าน ประมาณนี้
อ่า
คือถ้าถ้าเราไม่แข็งพอ นะเราอาจถูกหลอกตีหัวเข้าบ้าน แล้วทีนี้เราจะไม่เหลืออะไรเลยเราพวกเรากลัวตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเราจะไม่ช่วยเพื่อไทยนะเราเราเนี่ยช่วยนะเราช่วยเป็นกำแพงเหล็กให้มาโดยตลอดตั้งแต่ไหนตอนไหนมาเนี่ยนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมองวิเคราะห์เพราะเราเป็นคนเชียร์ไงเราไม่ได้ขึ้นต่อยบนเวทีนี่ถ้าขึ้นต่อยบนเวทีเราจะรู้ว่าไอ้นักมวยเนี่ยมันต่อยมันไม่รู้ตัวเองว่าต่อยพลาดหรือได้กี่คะแนนหรอกคนที่รู้คะแนนที่สุดคือคนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมดังนั้นเรามองว่าเป็นเราเป็นกองเชียร์เนี่ยเราก็อยากจะให้เพื่อไทยเนี่ยระวัง
คนดู
ระวังเนื้อระวังตัว
อืม
นะครับไม่ได้ว่าเขาเข้ามากับเราแล้วเขาจะไม่หวังอะไรกับเราถามว่าเขามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอ่ะถูกไหม เขาอาจจะหักหลังเราก็ได้ เรามีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยคือสิ่งที่ผมมองกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เขาจะมองว่าเขาจะเขี่ยเราออกหรือเปล่า
อืม
แล้วเขาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดของเขาเดิมนี่ผมยังคิดห้าสิบ ห้าสิบเลยนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือวะ
ยังไม่ยังไม่มั่นใจว่านายกจะอยู่ในมือเพื่อไทย
ใช่ไงเรายังไม่มั่นใจเลย
ทุกวันนี้ยังไม่นิ่งพอ
เราเรายังไม่มั่นใจเพราะว่าสวก็ไม่ใช่ของเราอ่ะ อันนี้ผมพูดแบบแบบแบบที่ผมคิดนะ
อืม
ผมไม่ได้เอาความคิดใครมาคิดนะผมคิดจากคำพูดผมเองผมพูดจากความคิดผมเองนะผมมองว่าเขามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เขาร่วมแล้วแล้วเกิดเขาเสนอ พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาแข่งกับท่านเศรษฐา
กับ
กับคุณ พลเอกประวิตร
อืม
เอาทำไงดีเนี่ยสมมตินะสมมตินะ เกิดเกิดตรงนี้มันเกิดขึ้นมันมัน feedback อ่ะ มันมันขั้วตรงข้ามเราเราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเขาหนึ่งร้อยแปดไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ไปดูดสสที่หลังก็ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูดสสนะ
คือถ้าเทียบกับสถานการณ์ตอนที่ยังอยู่กับก้าวไกลผนึกกันไว้สามหนึ่งสองเนี่ย
มันมันเคยมีไง ครับ
อำนาจต่อรองมันยังเยอะกว่า
อันนี้มันเยอะกว่าแต่เพียงว่าทำยังไงล่ะให้ได้สวมาโหวตให้
อืม
หรือไปหาพรรคที่เขามีใจอ่ะ นะครับจะอยู่กับสามหนึ่งสองอันนี้มันผมมองว่ามันผนึกกำลังกันหนากว่าไงแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะมากกว่าพรรครัฐบาล
อืม อืม
ผมอยากจะเห็นแต่มันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้
เอ่อ ถ้าการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว หรือไม่รู้พรรคเพื่อไทยจะต้องเสียอะไรไปอีกแลกกับการที่คุณทักษิณได้กลับบ้าน คุณวรพลคิดว่ามันมันคุ้มค่ากันไหม
งานนี้มันไม่คุ้มนะ
อ่า
เพราะว่า
แม้จะรักคุณทักษิณขนาดไหนก็ตาม
ใช่ เพราะท่านอยู่ที่ผมเห็นนะอยู่สบายกว่าคนไทย หลายล้านชีวิตอ่ะท่านอยู่ที่ประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านนะ
ครับ
ดูไบก็ดีฮ่องกงก็ดีสิงคโปร์ก็ดีเนี่ยหรือว่ากัมพูชาก็ดีท่านยังสบายกว่าพวกเราที่ยังหากินเช้าค่ำอยู่นะ คือมาอยู่เนี่ยโอเค เราไม่ได้ห้ามท่านหรอกแต่ว่าถึงเวลาแล้วหรือ เราไม่ได้ว่านะแท็กซี่เราก็เห็นว่าเราคุยกันในวงแท็กซี่เนี่ยมันถึงเวลาแล้วเหรือที่ว่าท่านทักษิณต้องกลับมา
อืม
เราก็คิดอย่างนั้นคือถ้ากลับมาแล้วทำให้พรรคเสียหายทำให้คนเสียหายคนที่รักท่านน่ะเสียหายไปด้วยเสียความรู้สึกไปด้วยอ่ะถามว่าท่านอยู่ที่ไหนใครก็รักผมพูดเสมอในคลิป TikTok ผมอ่ะท่านทักษิณไม่ต้องกลับมาหรอกครับอยู่ที่ไหนท่านก็คือพ่อของผมผมก็รักเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาท่านกลับมาแล้วมาแลกกับความเสียหายของพรรคมันไม่คุ้มอ่ะ